ได้เลยยกล้อ ยกล้อ ความแรงนี่คือแบบปลืดปราดเลยทีเดียวเชียวเข้าซอยนี้ ทางลัด เข้าซอยทางลัดโอ้ยโยโย่สวัสดีครับทุกคน <laughs> วันนี้ผมจะมาเป็นไรเดอร์นะครับทุกคนครับผมแล้วผมจะแปลงร่างให้ดูไม่ใช่คนละไรเดอร์กันอะไรวะเนี่ยจะมาเป็นไรเดอร์วันนี้นะครับจำลองนะครับการขับรถส่งของส่งคนส่งมนุษย์มนาต่างๆมากมายเลยก็เลยเรามาสร้างตัวละครกันก่อนดีกว่านะครับกับพี่จันหนวดเขี้ยวตัวนี้ <laughs> การเป็นไรเดอร์นั้นแน่นอนว่าอาจจะต้องมีการโดนแดดกันบ้างนะครับขออนุญาตทำสีผิวประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ไม่ใช่ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะดูคล้ำๆนิดนึงนะครับไม่ได้ทาครีมกันแดดอะไรมากมายนะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะจะเป็นไรเดอร์ที่แบบชอบทำทำทรงผมแสกกลางอันนี้มันไม่อาจจะไม่กลางมากอาจจะแบบเออหักมุมนิดนึงนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันเอาเลยครับมาดูบ้านผมดีกว่าทุกคนครับก็เป็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งนะครับบนโลกใบนี้ <laughs> กับรถคู่ใจนะครับเว็บร้อยสิบไอหรือเปล่า <laughs> มาขึ้นรถเลยอันนี้ผมมารับงานมาแล้วนะครับเหมือนว่าเขาจะให้เราอ่ะเอ่อรับผู้โดยสารนะครับเอ่อที่ถนนหมายเลขห้าอืออยู่ไกลแค่ไหนออกตัวแบบว่าสตาร์ทยังไงวะ โอเคไปเลยโอ้ย <laughs> ยกล้อ มาแล้วเว้ยโหยกล้อ <laughs> กลับรถกลับรถก่อนกลับรถก่อนผิดทางผิดทาง <laughs> ถอยหลังถอยหลังไงวะเข้าซอยไหนเข้าซอยนี้ ทางลัด <laughs> เข้าซอยทางลัดโอ้ย จี พี เอส แม่งพาเข้ามาไอ้บ้าเอ้ยไม่เกี่ยวกับผมนะครับทุกคน อืมผมขับตาม จี พี เอส อ่ะอืม มารับคนครับมารับคนครับ นี่คือเติมน้ำมันได้ถูกไหมน้ำมันเรามีอยู่เฮ้ยออกถนนใหญ่แล้วครับรถตำรวจ <laughs> อย่ามาจับผมนะท่อไม่ดังครับท่อไม่ดังครับ <laughs> หวังว่าที่นี่จะไม่มีจ่าบอส <laughs> หลบก่อนเฮ้ย ใจเย็นครับพี่อืมขออนุญาตแซงขวานะครับไฟเขียวพอดีไม่ผ่าไฟแดงด้วยเป็นไงนี่ผมตัดลัดเลยครับมาทางนี้นะครับ ไม่รู้วันเวหรือเปล่านะครับสวัสดีครับพี่อืม อีกสองร้อยเมตรนะจะถึงเส้นทางสวัสดีพี่ชาย <laughs> น้ำมันเราอุ้ย รถแรงขอโทษครับเดี๋ยวชิดซ้ายให้ชิดซ้ายให้แทรกซ้ายไหนเบียดหน่อยเบียดหน่อยเบียดหน่อย <laughs> อะไรวะ สวัสดีครับพี่ <laughs> โอ้ยเฮ้ยเหรอ ไหนไปไหนครับพี่ชายพี่ชายจะไปไหนเหรอครับเออไปตามหมุดนั่นแหละได้เลยครับพี่ตามหมุดเลยนะครับ ตามหมุดเลยครับผมทำไมรถมันยกอย่างนี้วะเนี่ยมาแล้ว รถแรงรถแรง ซอยนี่เหรอพี่จะเข้าซอยนี้ใช่ไหมได้เลย มันก็อยู่หลังบ้านพี่ไปเหรอทำไมไม่เดินไปเองใกล้ๆโอ้พอดีอยากใช้ตังค์อะครับพอดีรวย <laughs> โอเคถึงแล้วครับพี่ เอ้ยได้เงินแล้วขอบคุณครับพี่ชายมีอะไรก็กดเรียกแก๊ปได้เลยนะครับ <laughs> เฮ้ยเรามี power bank เหรอโอ้เสียบชาร์จได้เลย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มารับงานต่อได้ครับไหนมีงานเด้งบ้างหรือเปล่านะช่วงนี้โอ้รู้สึกงานไม่ค่อยเด้งเลยเออออเดอร์มีไหม เฮ้ยโอ้โหมีคนแย่งรับไปแล้วอะไรวะมีกด cancel ด้วยนะแต่ผมไม่ cancel งานครับผมถ้าผมกด cancel งานนี่แต้มผมก็ลดดีเออไม่ได้เฮ้ยไปแล้วยกหน้าไปเลยลูก เดินหน้าอืมมอไซค์ผมแรงมากเลยนะครับยก <laughs> ขับสองล้อเว้ยวันนี้ครับพี่ตำรวจขออนุญาตแทรกยาง ถนนเส้นนี้เนี่ยผมขับเป็นอย่างดีนะซอยสองนะครับแต่ว่ามีซอยหนึ่งนะครับ <laughs> ข้างหน้าออกขวาได้ออกได้ปะเนี่ยเฮ้ยทางตันเหรอ ชิบหายแล้วมาผิดทางอีเวนเอ้ย ฉันกำลังไปนี่บอกในเขาเรียกว่าทุกครั้งที่มีไลแมนหรืออะไรมาส่งก็ บริษัทเขียวๆมาส่งก็จะแบบฉันกำลังไปออเดอร์กำลังไปส่งนะอะไรอย่างเงี้ย นี่ผมกำลังไปรับแล้วนะครับรอผมก่อนนะวันนี้พี่สาวลงทางหน่อยเฮ้ย <laughs> ลบหน่อยครับ ลบหน่อยลบหน่อย เออ อะไร charge station โอ้ยผมลดน้ำมันผมจะมาชาร์จอะไร เออต้องเข้าปั๊มอย่างเดียวเลยโอ้ยชิดซ้ายชิดซ้าย สวัสดีครับพี่ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดไอ้น้อง <laughs> แต่พอดีว่าบางแยกเขาไม่ได้ให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนั้นระวังให้ดีนะทุกคนนะชิบหายแล้วจะไปรับทันไหมเนี่ยแปดสิบเมตรมัวแต่ชะล่าใจ ไอ้เวงเอ้ย เอ้ยมาแล้ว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  ชุบอ่าออกจากรถครับมารับอาหาร ไหนให้ส่งอะไรอืม ส่งอาหาร อาหารอยู่ในมือผมเร็วนะในนี้ลูกค้าคนไหนสั่งหรือเปล่านะ <laughs> ผมพูดเลยว่าอาหารของเจเนี่ยจะปลอดภัยนะครับผม อ่า ข้างในนี่จะกินได้อย่างสวยงาม ไม่มีปัญหาอร่อยนะจ๊ะมาแล้ว ยกหน้าไปเลยครับแหม เร็วได้แค่นี้เหรอรถผมเนี่ย <laughs> เอออยากได้รถแรงกว่านี้ มีไหม บิดสักร้อยแปดสิบ <laughs> เป็นการส่งอาหารที่ค่อยๆไปเฮ้ยโอ้โหทำไมรถไอติมมันแรงจังวะ เดี๋ยว รถไอติมมันแรงอยู่แล้วครับเอ้าอ๋อโอเคไม่เป็นไรเขาไฟเขาติดไฟแดงแล้วผมไม่มีทางติดไฟแดงได้หรอ <laughs> ส่งอาหารแล้วครับอย่างว่องไวนะครับอย่าลืมให้ห้าดาวผมด้วยนะครับ ลงจากรถส่งอาหาร โอเค มาครับ โอเค เราไปรับอาหารต่อดีกว่าทุกคนครับ ผมนี่รับออเดอร์มาแล้ว มาครับ มีกล่องพัสดุใช่ไหมครับ ต้องลงไปรับไหม มา ไป ขึ้นรถ ไอ้น้อง ไปเลย ลง ลงน้ำได้ไหม ลงน้ำได้ไหม ขอลอง อุ้ย ขอลองลงน้ำได้ไหม อืม เอาไปเลยลูก <laughs> โอ้ย มึงไปได้เหรอ เดี๋ยว <laughs> มึงถอยมาก่อน ขับในน้ำ มิดหัวไปแล้ว <laughs> โอ้ย มึงขับในน้ำเลยเหรอ เอาขึ้นไป ขึ้นไปครับ ถอยทำไม มึงขึ้นไปสิ อุ้ย เอ้ย แต่ถ้าเราเอาลงมาประมาณนี้ รถเราแรงขึ้นนะ เออ ต้องขับแบบประมาณกลางๆ รถจะแรงนะ เออ ยกล้ออย่างเดียวรถไม่แรงนะ ยกล้อเลี้ยว เลี้ยวเข้าซอยเป็นไง โหดไหม <laughs> ถึงแล้วครับ เอากล่องมาส่งครับ รับเลยครับพี่ชาย <laughs> ได้มาสองหมื่นสี่ ได้มาสองดาวอีเวเลย <laughs> ขอโทษนะ ที่พาอะไรนะ กล่องของพี่นั้นลงไปในครูน้ำ เฮ้ย มีงานมาเปล่า เฮ้ย นะ ไหนมีงานเด้งไหม มีงานเด้งไหม โอ้โห สองหมื่นเลยเหรอ ยกหน้าออกตัว ความเร็ว สี่สิบห้า นะครับ ยกหน้าอีกนิดนึง เลี้ยวซ้ายไป หลบหน่อยครับเจ้ หลบหน่อยครับ ไปรับผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ส่งผู้โดยสารเสร็จผมจะไปดูร้านรถสักหน่อยว่า มีรถแรงๆให้เราได้ลองขับบ้างไหม นะ ผมอยากได้เลยเว็บประวานเนี่ย สองร้อยยี่สิบ ไอ เนี่ย <laughs> ทางลัด ทางลัดหน่อยครับ ทางลัดหน่อยครับ วิ่งตามถนนใหญ่นี้เมื่อไหร่มันจะถึงล่ะครับพี่ชาย จริงไหม นี่ข้างหน้าก็เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่เข้ามุม อืม มาอย่างไว มาอย่างไว บอกเลยว่ารอบนี้ห้าดาวชัวร์ รับประกันเลยนะครับ อืม ไม่ได้ห้าดาวนี่ผมขายรถคันนี้ทิ้งเลยอ่ะ ขึ้นไปน้อง ไปไหนครับ ไหนดูแผนที่หน่อยสิ โอเค ออกจากซอย เลี้ยวซ้าย ได้เลย ยกล้อ ยกล้อ <laughs> ความแรงนี่คือแบบปรูดปราดเลยทีเดียวเชียว อ่า ยกล้อหักซ้ายฮะกัน อีก หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับข้างหน้า อือฮึ ก็จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดรับออเดอร์ก่อนนะครับ เราจะเลิกใช้ power bank ด้วย ไม่รู้ว่าไฟฟ้าเรามีจำกัดหรือเปล่านะ แบตเราใกล้หมดหรือยังก็ไม่รู้ ขออนุญาตตัดหน้าหน่อยนะครับ รถสิบล้อนิดนึง อืม จอด ได้มาห้าดาว สองหมื่นเก้า สุดยอด ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมปิดรับออเดอร์ก่อนนะ ว่าไปทำไมรถผมมันไม่แรงเลยวะฮะ สองแสน อัพเลย <laughs> อัพแล้วครับ สองแสน ตังกูหมดตูดแล้ว โอ้โห รถที่ผมขับนี่ราคาหนึ่งล้านเลยนะ ลอนด้ารีเจนนะฮะ หนึ่งล้านนะ แล้วก็ลอนด้าสกูบี้ สามล้าน แล้วก็ยามูระ ยามูระ เอ็นมิน อะไรวะเนี่ย ราคาโคตรเพียงละเจ็ดล้านบาท เฮ้ย นี่มันรถคู่แข่งนี่หว่า ฮะ <laughs> วิ่งเส้นนี้เลยน้อง เดี๋ยวเจอกัน <laughs> เอาแล้วครับทุกคนครับ เป็นไงบ้างนะ สนุกหรือเปล่านะ ถ้าถูกใจไงก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันให้ด้วยนะฮะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้านะครับ ไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า พี่ครับดุมากเลยอย่าดูต่อเลย <laughs> คลิปนี้ผมขอแค่สิบไลค์พอนะฮะ สิบไลค์เมื่อไหร่ก็ โอ้โห สิบไลค์เมื่อไหร่ก็เจอกันครับใน part ต่อไป บ๊ายบายจ้า